ครับ หลังจากใส่เสื้อให้เดือนหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ น้องปีใหม่ครับ เป็นไส้เลื่อนพี่น้องนี่ครับ ใส่เสื้อให้แล้วก็เอาผ้ารัดไว้ครับ ตรงสะดือครับ ว่าสะดือเพิ่นสิขึ้นไปบ่เอามื้อนี้ก็ได้กำหนดเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งก็เดี๋ยวสิมาแกะให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง หลังจากออกเสร็จครับ ไส้เลื่อนหายไปครับ ใส่กลับขึ้นไปที่เก่าครับ แต่ว่าก็ยังอันนี้อยู่ครับ เดี๋ยวให้แม่เลียเดี๋ยวก็หายครับนี่ นี่พี่น้องตรงนี้ครับ เมื่อก่อนมันฉีดไหลลงมาครับ ตอนนี้หายไปแล้วครับ ขึ้นไปข้างเทิงนะครับ นี่ครับ หลังจากหั่นไว้เดือนหนึ่งครับพี่น้อง วัวไส้เลื่อนนะครับ ที่แก้ไขนะครับ เราดูมาจาก YouTube นะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับ จะทำเสื้อให้วัวนะครับ นี่ครับ น้องวัวครับ น้องปีใหม่ครับ ได้สามอาทิตย์แล้วครับ ไส้เลื่อนครับ บวมเป่งอยู่ตรงนี้นะครับ เอานี่ครับ ตัวนี้จะสามารถบีบขึ้นไปข้างบนได้ครับ ดันขึ้นไปข้างบนได้ครับ นี้ผมก็จะเอา จะเย็บเสื้อให้